สวัสดีนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรนะคะ คนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ที่เราได้มาพบมาเจอกันในช่องนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ Subscribe ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เรานะคะ ได้มีให้กันนะคะ ทั้งในเรื่องของการที่หน่อยได้มาเปิดไพ่นะคะฮิวใจให้เพื่อนๆนะคะ ยินดีมากๆที่ทุกคนทักมาบอกว่าชอบนะคะ ชอบที่จะฟังแล้วก็เตือนสติได้ในอะไรหลายๆอย่าง หน่อยก็อยากจะบอกว่าหน่อยยินดีมากๆนะคะ ในการที่ ตรงไปตามจุดประสงค์ของการเปิดช่องนะคะ Kulyada Love Tarot นี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน่อยไม่ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะคะ จะให้ไพ่บอกเล่านะคะว่ามีสิ่งใดนะคะจักรวาลครุครูบาอาจารย์มีสิ่งใด อยากที่จะให้หน่อยบอกกล่าวเล่าเรื่องนะคะ ให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่มีบุญสัมพันธ์กันในช่องนี้ได้เข้ามาฟังกัน นะคะอ่ะมาดูเลย ความตระหนี่ถี่เหนียว คุณเห็นภาพนี้ไหมคะ หน่อยว่าไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะการหาเงิน การหารายได้นะคะ การเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่หน่อยมีความรู้สึกว่าทองที่เป็นหีบสมบัติข้างหลังอ่ะ มันรวมไปถึง การมานะบากบั่นพยายามนะคะ ในการที่กว่าจะได้อะไรมานะคะ ทั้งเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ดี ทั้งเรื่องขององค์ความรู้ก็ดี ทั้งเรื่องของบุญวาสนาบารมีก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่หน่อยพูดมานะคะ กว่าจะก่อร่างสร้างตัว กว่าจะทำให้มาได้เยอะมากมายขนาดนี้ คุณเห็นอะไรไหมคะ ร่างกายนะคะ ที่กำยำผ่านการใช้นะคะ แรงงานผ่านการใช้ความคิดสติปัญญา ผ่านเรื่องราวโชคโชนมาแล้วในชีวิต กว่าที่จะมาถึงจุดที่ว่าอยู่ในจุดที่มีพร้อมในทุกๆด้าน นะคะ ถ้าเผื่อจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก็จะเป็นการสะสมบุญบารมีของคุณณเวลานี้นะคะ อาจจะด้วยบุญเก่าก็ดี แล้วมา สร้างเสริมเพิ่มเติมนะคะ ก็ดี หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ อ่าสิ่งที่เราเพิ่งจะมาสร้าง หรือเพิ่งจะรู้สึกว่าเราควรที่จะสร้างนะคะ ก็ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง หากใครที่มาได้พบเห็นคลิปนี้บอกเลยว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมากว่าจะได้มาอยู่ถึงจุดที่เรียกว่ามีหีบสมบัติ มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งในเรื่องโภคทรัพย์นะคะ แล้วก็บุญกุศลบารมีต่างๆเนี่ย มันผ่านความเหน็ดเหนื่อยมามากแล้ว จนตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณหามาได้เนี่ย คุณรู้สึกแบบ อยากจะทนุถนอม อยากจะทำให้มันอยู่กับเรานานๆ ทั้งสะสมเพิ่มขึ้น ทั้งหาใหม่ ทั้งรักษาสิ่งเก่าๆเอาไว้นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณ หรือในบางทีอาจจะหมายถึงว่าความตระหนี่ถี่เหนียวในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคุณแบกรับภาระอะไรมามากพอแล้ว มากแล้วในชีวิตนะคะ ทั้งในเรื่องของการดูแลคนรอบข้าง ทั้งในเรื่องขององค์กร ทั้งในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตทุกสิ่งอย่าง คุณเป็นคนที่เหมือนกับอยู่ด่านหน้านะคะ เหมือนนักรบที่อยู่ด่านหน้าที่คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าที่ผ่านมาฉันให้มามากพอแล้วหลังจากนี้ฉันจะขอตะหนี่ทีเหนียว ขอรักษาสิ่งที่ตัวเองหามา ขอรักษาพื้นที่ของตัวเอง ขอรักษาบุญกุศลตัวเองที่ได้สั่งสมมาหลังจากเนี้ยนะคะ เพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองได้แล้วนะคะ อันนี้คือพลังงานของคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ แล้วทีนี้มีอะไรอีกเอ่ย ให้ไพ่บอกเล่าต่อไปนะคะอ่ะอ่ะ เด้งมาผีผลัก ชีวิตของคุณนะคะที่ผ่านมานะคะ มีทั้งเรื่องดีไม่ดี แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าในผีผลักในที่เนี้ย บางทีมันจะเป็นในเรื่องของทั้งผลักให้เราออกจากสิ่งไม่ดีด้วยก็ดีนะคะ หรือเรียกว่าสติ นะคะ สติสัมปชัญญะ หรือบางทีเนี่ยหากเราได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวบางอย่างกับสิ่งที่ สิ่งไม่ดีอะนะคะ มันอาจจะเป็นบททดสอบให้คุณเพื่อที่จะทำให้รู้ว่าหากว่ามีเส้นทางนะคะ ทางหนึ่งสายขาวทางหนึ่งสายดำหรือหากมีเส้นทางลัดนะคะ ที่คุณก็รู้ว่ามันก็จะพาไปสู่เป้าหมายแหละ แต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่มันอาจจะไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีบางอย่างมาเป็นบททดสอบนะคะ หากคุณไปในทางที่ถูกต้องคุณก็จะได้นะคะ ได้เดินไปเหมือนกับแบบว่าเหมือนกับเป็นทางเป็นสิ่งที่ ครูครูบาอาจารย์ทดสอบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์เบื้องบนเขาทดสอบ ถ้าหากคุณไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องบางทีเนี่ย บางทีคุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นทางที่อาจจะไปได้เร็ว แต่สุดท้ายนะคะ คุณก็จะต้องได้ถอยกลับมานะคะ มาเริ่มต้นใหม่แล้วก็เดินไปใหม่ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณ มันเดินไปได้ในทิศทางที่แบบว่า ช้านะคะ ช้าไปอีก แทนที่เขาอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าอะไรนะคะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่าย ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือผีผลัก นะคะ จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่พอทำบุญทำทานหรือว่าอุทิศบุญให้สัมภเวสีผีไร้ญาติดวงวิญญาณเล่ร่อนทั้งหลายทั้งแหล่ บางทีเขาก็คอยเหมือนกับเขาก็อยากมาสะกิดให้คุณนะคะ ว่าบางทีอะทางที่คุณเลือกน่ะ มันไม่ใช่ทางที่ถูกนะ กลับออกไป กลับออกไปสู่ทางที่มันถูกต้อง ถึงจะช้าหน่อย ถึงจะเหนื่อยหน่อย แต่มันก็เป็นเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะ เขาเตะคุณออกมา เตะคุณออกมาให้มาสู่เส้นทางสว่างอ่ะ ไม่ต้องเข้ามาเขาบอกอ่ะเห็นไหมกระเด้ง ไม่ต้องเข้ามานะเธอทางเนี้ยมันเป็นทางที่มืด ทางที่มันแบบทางลัดก็จริงไปได้ไวก็จริง เห็นทางลัดบางทางไหมคะ มันมืดนะไม่ค่อยมีแสงสว่างแต่มันทำให้เราไปไปได้เร็วขึ้นน่ะ แต่ในระหว่างทางเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะมีหลุมมีบ่อมันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเพราะมันมืดเหลือเกิน เพราะฉะนั้นคุณก็จะโดนผีผลักค่ะ ด้วยบุญกุศลบารมีของคุณน่ะ บางทีมันก็จะมีทางที่มันจะมีสิ่งที่มาเตือนคุณนะคะ เตือนคุณให้คุณรู้ว่าคุณมาเส้นทางที่ผิดนะ จงกลับออกไปทางข้างหน้านะทางที่เป็นทางที่ถูกต้องนะไปเถอะ ถึงมันจะไกลหน่อยแต่ก็ไปมันก็มีความเสี่ยงน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้มันเด้งออกมานะคะ คือการสื่อสารพระจันทร์นะคะ คุณเป็นคนที่จะบอกว่าเป็นคนที่มีความมีออร่า มีพลังงาน มีแสงสว่างทั้งในที่สว่างและในที่มืด เอาง่ายๆคือ คุณเป็นคนที่มีความสว่าง มีออร่า มีบุญกุศล มากเพียงพอไปที่ไหนก็ดึงดูดทั้งสิ่งที่มองเห็นแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็นมา ในที่นี้เขาก็แค่ต้องการบุญกุศลนะคะ และดวงจันทร์อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะมีชื่อเสียงในโลกของดวงวิญญาณ ในโลกของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ในความมืดนะคะ มันจะมีสิ่งที่เหมือนกับคอยมา ทำให้คุณรู้สึกได้ไปในพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะรู้สึกได้รับรู้ได้ เพียงแต่คุณอาจจะเป็นคนที่บางคนสื่อได้บางคนสื่อไม่ได้นะคะ ถึงจะสื่อไม่ได้นะถึงถึงถึงคุณจะมีความรู้สึกอาจจะขนลุก หรืออาจจะรู้สึกว่าวาบหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ไปในพื้นที่ที่ไม่คุ้นชินอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะแค่ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ หรือว่าบอกกล่าวว่าต่างคนต่างอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หากทำบุญแล้วเดี๋ยวทำบุญไปให้นะคะ ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ได้ปรับภพปรับภูมิอะไรก็ว่ากันไป อย่าให้เขาเข้ามากล้ำกลายหรือว่ามาทำให้เกิดความไม่สงบนะคะ เพราะว่าดวงจันทร์มันเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบมีอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นบางอย่างเนี่ย เพราะว่าเขามาเตือนหรือมาคอยบอกให้ได้รู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังจะ ไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมาเตือนให้คุณ มันกระเด้งออกมานะคะ สองใบ เตือนให้คุณได้รู้ว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะสว่างแล้วนะ หรือมีสิ่งมาบอกว่า พอคุณรู้สึกว่าดาว รู้สึกว่าไม่มีกำลังใจอ่ะ บางทีอ่ะ คุณก็จะรู้สึกปิ๊งแวบขึ้นมา รู้สึกว่าเราต้อง เราต้องมีสติให้มากกว่านี้ เราต้องรู้สึกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นนะคะ ทนอีกนิดเดียว เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สว่างอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีเนี่ย บางคนที่ดาวมากๆ ดิ่งมากๆ บางทีมันอยู่ในที่ที่มืด อยู่ในที่ที่รู้สึกจุด เป็นที่ที่มีเป็นทางตัน เป็นจุดบอดอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะมีอะไรบางอย่างมาสะกิดคุณให้คุณได้รู้ว่าเหมือนกับมีแสงลำเทียนมาอย่างเงี้ย มาเป็นแสงที่ส่องนะคะ ให้คุณได้รับได้รู้ว่าเดี๋ยวคุณก็จะพบเจอทางสว่าง นะคะ ประมาณว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มืดสนิทไปตลอดชีวิตหรอกค่ะ มันมีทั้งแสงพระจันทร์ มันมีทั้งแสงพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นขอให้คุณสามารถที่จะผ่านเรื่องราวอะไรไปได้ เพราะว่าปัญหามันเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะ มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น แต่ปัญหาไม่ได้อยู่กับเรา ชั่วนิรันดร์ความสุขก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในสติ ขอให้มีสติสัมปชัญญะให้ตื่นรู้เสมออยู่กับปัจจุบันให้ได้ว่าสุขก็มีทางสุขก็มีวันหมด ทุกข์ก็มีวันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าจมกับอะไรมากเกินไป บางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่แบกรับภาระนะคะ มากมายนะคะ แล้วใบนี้มันหลุดพ้นออกมาพร้อมกัน หน่อยก็เลยจะตีให้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสั่งสมมานะคะเนี่ยเป็นคนที่มีพร้อม พร้อมทั้งบุญบารมี พร้อมในเรื่องของการที่จะไปสู่เขาเรียกว่าอีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งของชีวิตแล้วนะคะ บางคนอาจจะก่อร่างสร้างหนี้ขึ้นมาโดยการที่อาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือจุนเจือนะคะ คนในครอบครัว คนที่เรารักแบกรับภาระมากมาย หลังจากนี้นะคะ เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นแล้วอ่ะเขากำลังจะอโหสิกรรมให้กับคุณแล้วอ่ะนั่นหมายความว่าหลังจากชีวิตของคุณหลังจากนี้ อาจจะได้พบกับทางที่เรียกว่าเป็นทางที่มีแสงสว่างมากยิ่งขึ้น ไม่มืดมนอย่างไพ่ใบนี้ค่ะที่บอกว่าถึงมันจะมืดมนแค่ไหนแต่ว่าก็ยังมีแสงพระจันทร์ที่เป็นเหมือนกับแสงแห่งชีวิตนะคะเป็นแสงที่ทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้วนะคะเป็นเป็นเหมือนกับแสงที่แบบ ที่อยู่ห่างไกลแต่ว่ามันก็ทำให้เรามองเห็นเส้นทางที่บางทีมันมืดสนิทหรือว่าเจอทางตันแค่มีแสงของพระจันทร์อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกยังมีความหวัง นะคะบางคนก็ชอบมองพระจันทร์บางคนก็รู้สึกว่าตอนกลางคืนได้เห็นพระจันทร์ได้มองไปที่พระจันทร์แล้วทำให้เกิดความรู้สึกแบบรู้สึกเย็นรู้สึกนิ่งรู้สึกเบาสบายอะไรประมาณนี้นะคะแล้วสองใบนี้ตกลงมาพร้อมกันหน่อยมีความรู้สึกว่าหากสิ่งที่คุณปฏิบัติสิ่งที่คุณทำนั้นมันถึงพร้อมแล้วมีพร้อมนะคะพร้อมแล้วในทุกๆด้านหลังจากเนี้ยสิ่งที่เรียกว่าหนี้สินทั้งสิ่งที่เรียกว่าหนี้สินบางอย่างอาจจะเป็นกรรมที่เราเคยทำที่เราเคยก่อเอาไว้อันนี้คือสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ถ้าเป็นสิ่งที่มองเห็นในโลกปัจจุบันอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะแบกรับภาระหนี้สินไว้จำนวนมากหลังจากนี้นะคะมันกำลังจะมีเรื่องของการบางคนอาจจะหาช่องทางในการที่สามารถที่จะ ปลดหนี้ตัวเองได้ทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนค่อยๆทำไปคล้ายๆกับคนที่สะสมบุญบารมีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสะสมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขออโหสิกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อ่า ความรุนแรงของวิบากกรรมมันก็จะค่อยเจือจางลง ค่อยๆเจือจางลงนะคะ เป็นการรับในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน รับผลของการกระทำมาก่อน น้อมรับด้วยการมีสติ น้อมรับด้วยการตื่นรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือสิ่งที่อาจจะเป็นผลมาจากในอดีตแต่ชาติหรืออดีตที่เราเคยทำมา เพราะฉะนั้นน้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและพยายามมีสติ เพราะว่าอีกไม่นานหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่ สวดมนต์เจริญภาวนานะคะ ขออโหสิกรรมไปเรื่อยๆ การขออโหสิกรรมในที่นี้คือทั้งการพูดด้วยคำพูดและการกระทำ การกระทำในที่นี้คือการที่เราสร้างบุญสร้างบารมี เริ่มตั้งแต่การคิด คิดดี ทำดี การเป็นสะพานบุญ การเห็นคนอื่นได้ดีแล้วรู้สึกยินดี ทุกสิ่งทุกอย่างพอเราทำอะค่ะ ทุกคนภายในของเราจะรู้สึกสงบ รู้สึกเบา รู้สึกสว่าง รู้สึก รู้สึกแบบ อิ่มเอมใจอะ คือการทำดีมันทำได้ง่ายๆเลย คือการเริ่มต้นคิดดีทำดี รักตัวเองให้มากๆ รักตัวเองก่อน พอเรารักตัวเองมากพอน่ะ ความรู้สึกอิ่มเอมภายในใจมันจะแผ่กระจายไปหาคนรอบข้าง นะคะ แล้วคนรอบข้างเขาก็จะสัมผัสได้ว่าเราเป็นคนที่มีความสุขจากเนื้อแท้จากภายในนะคะ คนที่พบเห็นคลิปนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณแบกรับ สิ่งที่คุณทุ่มเทพยายาม หรือบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่มืดมิดบอดสนิท คุณไม่ต้องห่วงค่ะ หลังจากนี้หากคุณบุญบารมีถึงพร้อมแล้ว หรือการที่เราได้มาพบเจอนี้นั่นหมายความว่าหลังจากนี้คุณจะได้พบ นะคะ ชีวิตที่มันเขาเรียกว่าหลุดออกจากบ่วงพันธนาการความทุกข์ต่างๆนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนก็อาจจะเห็นช่องทางในการทำมาหากินในการที่จะปลดเปลื้องหนี้สิน ทั้งหนี้สินที่เป็นรูปธรรมในปัจจุบัน ทั้งหนี้สินที่เป็นนามธรรมในอดีตนะคะ ค่อยๆปลด ค่อยๆเปลื้องไปแล้วสุดท้าย นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้หลุดพ้น บางคนอาจจะหาความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยการที่เข้าสู่ทางธรรมนะคะ หรือว่ามีการเข้า ถึงแก่นแท้ของตัวเองภายในมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะทีนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ให้ไพ่บอกเล่าไปเรื่อยๆเนาะ ลมเพลมพัดเหมือนเดิมค่ะ คนที่ปฏิบัติย่อมมีสิ่งมาคอยกวน แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ อย่างที่หน่อยบอก คุณมีเกราะป้องกันนะคะ เป็นบุญบารมีอันใหญ่หลวง ไม่แปลกใจเลยอะที่จะมีคนมีสิ่งที่มองไม่เห็นเข้าหาอยู่เสมอนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีออร่า มีพละกำลังภายในตัวเอง มีคล้ายๆกับมีญาณภายในนะคะ สีเหลืองทองไม่ใช่แค่ภายในนะคะ มันเปล่งประกายออกมาทำให้คนรอบข้าง ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น อยากที่จะเข้ามาเหมือนกับมาขอส่วนบุญ อยากที่จะเข้ามาขอพลัง อยากที่จะเข้ามาขอแสงสว่างในชีวิตของคุณน่ะ เพราะว่าคุณมี ความถึงพร้อมแล้วในทุกๆด้านนะคะ ออร่า ความเปล่งประกาย การเป็นคนที่ คิดดีทำดีการที่คนเป็นคนปฏิบัติการที่มีจิตใจสว่างไสวนะคะต่างๆนานามันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งคนทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเข้ามาหาคุณอ่ะทีนี้สามใบ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่เคยนะคะ ผ่านความ ปวดอันนี้ปวดศีรษะนะคะมันอาจจะเป็นบางทีเป็นสิ่งที่เรียกว่าอยู่ดีๆกลายอยู่ดีๆ อยู่ดีๆกลายเป็นคนที่มีความเครียดในหลายๆอย่างประเดประดังเข้ามามันอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเดินในทางที่ผิดมาบ้างนะคะเพราะทุกคนไม่มีใครทำดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะเชื่อหน่อยไหมคะ ทุกคนในเส้นทางของชีวิต หากเคยทำผิดมาก่อนแต่ถ้าณปัจจุบันนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีแล้วคุณถอยออกมาอันนี้คือความเสื่อมถอยนะคะมันเป็นในเรื่องของคุณอาจจะเคยทำสิ่งที่ ไม่ถูกต้องมาก่อนหรือทำให้บุญบารมีมัน เสื่อมถอยหมายถึงว่าทำเป็นคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีแต่มันก็อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณต้องกลายเป็นคนที่หาหนทางเพราะหน่อยเชื่อว่าทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะคะมาหากมีบางอย่างหรือมีช้อยบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันก็รู้อะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ทำยังไงได้ไม่มีทางเลือกนะคะพอคุณเดินก้าวเข้าไปในสิ่งสิ่งนั้นน่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณ คุณเป็นน่ะ คุณก็จะรู้สึกทุกข์นะคะ คนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีแล้วมามาเป็นระยะเวลาหนึ่งจนมีบุญบารมีถึงพร้อมแล้วเนี่ยนะคะ แม้แต่การจะตบยุงไม่รู้ใครเป็นไหม <laughs> แม้แต่การจะตบยุงทุกวันนี้หน่อยก็ไม่คือบางทีเรารู้สึกกลัวในการทำบาปอะ มันเหมือนกับมันจะมีสิ่งมาคอยเตือนคุณเห็นไหมคะมาคอยบีบ นะคะหากคุณเคยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาก็ขอให้เป็นอดีตไปนะคะและณปัจจุบันหลังจากนี้ปัจจุบันขณะนี้หากมีสิ่งที่มาล่อหรือมีสิ่งที่จะมาทำให้คุณไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องอ่ะภายในของคุณน่ะจะเป็นเหมือนกับเขาจะตีเขาจะตีกันภายในใจของคุณเองคุณจะรู้สึกว่า หากคุณมีหนทางซ้ายขวาทางหนึ่งขาวทางหนึ่งดำแต่ว่าทางดำเนี่ยมันทำให้คุณสามารถที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการต้องการได้ไว เมื่อถึงเวลาที่มีทางเลือก แล้วคุณมาฉุกคิดว่าฉันควรจะไปทางไหนดีนั่นหมายความว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณ ภายในของคุณน่ะกำลังตีกันอยู่ นั่นหมายความว่าคุณก็ยังมีสติสัมปชัญญะในการพินิจพิจารณา แต่ถ้าเผื่อว่ามีทางสองทางแล้วคุณเลือกไปทางสายดำเลย โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย ฉันอยากได้ในสิ่งที่ฉันต้องการน่ะ ก็มันเป็นทางที่จะพาให้ฉันไปในสู่ทางที่ที่แบบว่าไปได้เร็วขึ้น ฉันก็จะอันนี้เลย ก็จะไปเลย นั่นหมายความว่าคุณไม่มีสามัญสำนึก ความไม่มีความยับยั้งชั่งใจ นั่นแสดงว่าคุณยังไม่มีบุญไม่ถึงพร้อม หรือหมายถึงว่าชีวิตยังไม่มีเขาเรียกว่าสิ่งที่คอยยับยั้งชั่งใจในการที่จะเดินทางผิด เพราะหน่อยถึงบอกว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณมีบารมีถึงพร้อมแล้ว การที่มีทางเลือกมาให้คุณแล้วมันเป็นบางทางมันเป็นทางที่ไม่ถูกต้องอ่ะ การที่คุณฉุกคิดน่ะ คุณไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะใครทุกคนก็อยากที่จะได้ อยากที่จะได้ อยากที่จะมี อยากไปในเส้นทางที่ตัวเองตั้งไว้แบบรวดเร็ว ไม่มีใครอยากเหนื่อยแบบระยะยาวมากมายหรอกค่ะ หน่อยเข้าใจ แต่ การที่ได้มาในสิ่งที่หากมันเป็นสิ่งที่ถาวร หากมันเป็นสิ่งที่มั่นคงอ่ะ การที่ได้มามันไม่มีอะไรง่ายค่ะทุกคน ทุกอย่างไม่มีทางลัด ทุกสิ่งทุกอย่างหากทำถูกต้องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์ อย่างที่เขาบอก เพราะฉะนั้นคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ หากคุณมีเส้นทางที่ต้องเลือก ขอให้เลือกเส้นทางที่มันไม่ขัดต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ เมื่อคุณเลือกเส้นทางที่ถูกต้องไม่ขัดกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่รู้สึกว่าเลือกแล้วทำให้รู้สึกทุกข์เนี่ยนะคะ คุณจะแก้อาถรรพ์ได้ด้วยตัวเองค่ะ เหมือนกับการเปิดโลกเลย ในเส้นทางของชีวิตทุกคนนะคะ จงจำไว้เลยว่ามีทางแยกมากมายที่เข้ามาให้เราต้องตัดสินใจในการเลี้ยวในการเดินทาง ทุกๆเส้นทาง ขอให้คุณจงมีสติ พระสงฆ์นี้หน่อยรู้สึกว่าเห็นสองอันนี้ไหมคะ อันเนี้ยคืออาถรรพ์เป็นฝั่งสีดำ แต่ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งสีเหลืองทองนะคะ ขอให้คุณเลือก มัน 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 มันก็ไปด้วยกันเนาะทุกคน นะคะ ให้คุณเลือกค่ะ เพราะมันมีสองทางเลือกในเส้นทางชีวิตของคุณมันมีสองทางเลือก หากเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณไม่ใช่ตัวคุณ หรือมันทำให้สิ่งที่คุณสะสมบุญบารมีมาเสื่อมถอยขอให้ถอยออกมาค่ะ ให้ถอยออกมานะคะ เพราะบางทีมันคือบททดสอบ มันคือสิ่งที่มากระทบเพื่อที่จะทำให้คุณได้ไปสู่อีกขั้นหนึ่ง มากระทบเพื่อที่จะให้คุณได้กระเทาะเปลือกออกมาได้ไปสู่โลกใหม่ที่มันอาจจะมีเขาเรียกว่ามีความ อ่าสว่างไสว แต่กว่าที่จะถึงจุดนั้นน่ะ คุณต้องผ่านการทดสอบ ผ่านเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ ใบสุดท้ายมันเป็นการแก้อาถรรพ์ หน่อยถึงบอกว่าการมีครุครูบาอาจารย์นะคะ ที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชา ดูแลเราอยู่ห่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี แต่จงจำเอาไว้เลยค่ะ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ท่านก็อยากจะอยู่กับคนที่มีบุญบารมีถึงพร้อม สังเกตง่ายๆเลยคือตอนที่เราสวดมนต์หรือตอนที่เราทำดีหรือการเจริญภาวนา นะคะ เราจะรู้สึกสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกเย็น นะคะ รู้สึกเย็นรู้สึกเบานั่นนะคะ เพราะว่าเรามี ครูครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่คอยมาคอยมาฟังนะคะ บทที่คุณสวด มารับฟังมารับบุญนะคะ กับสิ่งที่คุณปฏิบัติ เช่นกันค่ะ เส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ ไพ่ไพ่บอกเล่าวันนี้ หน่อยตั้งว่ายังไงดี อ่า ยังคิดไม่ออกค่ะ เอาเป็นว่านะคะ คนที่มาพบเห็นคลิปนี้ คุณจะหลุดพ้น คุณจะได้รับการอโหสิ คุณจะได้ปลดเปลื้องหนี้สิน คุณจะเห็นพบทางสว่าง คุณจะมีสิ่งที่มาทดสอบ ให้คุณนะคะ ได้พิสูจน์ตัวเองหลังจากนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณจะสามารถขจัดปัดเป่าออกไป ด้วยพละกำลังภายในคือบุญกุศลของตัวคุณเอง และด้วยกำลังสติปัญญาภายนอก และที่สำคัญก็คือการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ คอยนะคะ ดูแลคุ้มครองคุณอยู่ห่างๆนะคะ หน่อยขอสามใบสุดท้ายแล้วกันเนาะ ว่าสิ่งที่หน่อยพูดมาเนี่ยนะคะ จะเป็นเยี่ยงนั้นนะคะ มาการันตีให้อีกที นะคะ ภายใน อืมๆอันนี้หลุดออกมาก็เอาเลย หลุดพ้นนะคะ ชีวิต อืม การเกิดใหม่เห็นไหมคะ หลุดพ้นแล้วเกิดใหม่เลย สามใบนี้นะคะ หน่อยจะบอกเลยว่าเป็นในสิ่งที่หน่อยพูดมาทั้งหมดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในเวในวันที่เราไม่มีสติสัมปชัญญะ ในวันที่เรารู้สึกว่าหมดแล้วซึ่งกำลังใจเนี่ย มันก็มันก็เหมือนกับคนที่มีไม่มีสติ นะคะ แต่ถ้าหากคุณสามารถหลอมรวมสติและตัวตนตัวเองเข้ามาได้ปุ๊บเมื่อไหร่ แล้วคุณรู้ว่าเส้นทางที่คุณเลือกเดินคือเส้นทางที่ถูกต้องหลังจากนี้ นะคะคุณก็จะหลุดพ้น นะคะ โดยทั้งมีทั้งตัวเอง ทั้งจากตัวเอง ความพยายามของตัวเอง และทั้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่ ทำให้คุณหลุดพ้นออกมา จากเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ ชีวิตมันมีการเกิดแก่เจ็บตายค่ะทุกคน หากเรายังอยู่ในโลกปัจจุบันนี้คุณเชื่อไหม การหลุดพ้นในที่นี้ การมีชีวิตใหม่ในที่นี้คือคือคือเราหลุดออกมาจากชีวิตเก่าที่มันอาจจะเป็นชีวิตที่หน่อยเชื่อแน่ว่าการที่คนที่เข้าหาทางธรรมอะ เกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เคยผ่านเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสมาก่อนในชีวิตเหนื่อยเหลือเกินชีวิตนี้ฉันจะไปทางไหนดี สุดท้ายก็เข้ามาอยู่จุดเริ่มต้นคือการคิดดีทำดีปฏิบัติดี เพื่อที่จะให้ชะล้างสิ่งไม่ดีออกไปแล้วเหนี่ยวนำดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา อันนี้เหมือนกันค่ะ เมื่อชีวิตของคุณได้หลุดพ้นจากชีวิตเก่าแล้ว ชีวิตเก่าที่ซึ่งไม่มีสติสัมปชัญญะ ชีวิตเก่าที่ซึ่งอาจจะใช้ชีวิตแบบล่องลอยไม่มีจุดหมายปลายทาง หากคุณหลอมรวมเข้ามาได้เป็นหนึ่งเดียวเมื่อไหร่ ชีวิตของคุณจะมีเรี่ยวแรงในการที่จะเดินไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้ามีชีวิตใหม่ ที่มันหลุดพ้นจากพันธนาการบางอย่างที่เป็น สิ่งที่เคยทำในอดีต นะคะ หน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หากคลิปหน่อยสามารถที่จะสร้างกำลังใจนะคะ เป็นแรงผลักดันทำให้ใคร หรือเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนได้อยากที่จะคิดดีทำดีปฏิบัติดี หน่อยก็ยินดีมากๆมากๆมากๆที่สุดแล้วจริงๆนะคะ กับ จุดประสงค์ในการเปิดไพ่ในการทำช่องของหน่อยนะคะ ฮิวใจด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ของหน่อยในครั้งนี้ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันทั้งในเรื่องของมาคอมเมนต์ก็ดี กดติดตามก็ดี ทักมาบอกก็ดีนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการให้ค่าขนมนะคะ ให้กับช่องก็ดีนะคะ หน่อยก็ขอบคุณจากใจจริงๆ ส่วนใครที่ทักมาถามในเรื่องของการดูดวงนะคะ หน่อยขอคนที่รอได้จริงๆ หน่อยก็เกรงใจเกรงใจ หน่อยเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากๆเลยอะทุกคน พยายามที่จะเปิดคิวให้ได้มากที่สุดแต่ หน่อยก็ทำได้เท่าที่ทำได้อะค่ะ เหมือนที่ท่านบอกว่าทำเท่าที่ไหว อย่าฝืนตัวเองมากไปนะคะ เพราะเรายังอยู่ด้วยกันอีกนาน ก็เอาเป็นว่าหน่อยขอคนที่รอได้นะคะ หากใครที่ทักมาแล้วคิวไกล ก็ ให้ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมเราก็คงจะได้มีโอกาสได้ดูดวงร่วมกัน แต่ถึงยังไงถ้าถ้าเผื่อไม่คิดที่จะ ไม่อยากจะรอก็สามารถที่จะดูไพ่ของหน่อยดูช่องของหน่อยเป็นแรงกำเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจหรือบางทีบางคำพูดของหน่อยมันอาจจะเป็นสิ่งที่จุดประกายให้คุณอยากที่จะหาหนทางนะคะ หรือจุดประกายให้คุณได้ มีทางออกในบางอย่างที่คุณกำลังตันในกำลังแบบ ประสบอยู่ก็ได้หน่อยหวังว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มีพละกำลังนะคะ สิ่งไม่ดีหลุดไปนะคะ แก้อาถรรพ์ได้ด้วยตัวเอง มีชีวิตใหม่และที่สำคัญคันค่ะ หลุดพ้นจากสิ่งที่เรียกว่าเป็น กรรมเก่านะคะ เป็นสิ่งที่ทางเคยทำทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาตินะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ที่หลังจากนี้มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ เป็นชีวิตที่มีสีเหลืองทอง มีแต่ความมงคลในชีวิตนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย